นี่ครับต้มจับฉ่ายมื้อที่สองแล้วครับพ่อกับแม่ก็ตักไปชิมกันเบิดแล้ว เหลืออยู่ครับเลยสิ ครับ เละๆเลย ตุ๋นมาสองมื้อแล้ว แต่ก็บ่ได้ตุ๋นสองมื้อครับอุ่นไว้ ได้กินมื้อนี้ให้มันเบิดครับเดี๋ยวสิตำบักหุ่งกินกับครับมื้อนี้ กับตำบักหุ่งครับ แซ่บๆ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งใส่ ต้นผักกระเทียมครับใบกระเทียม แซ่บๆครับ พอตำพริกแล้วก็เอา ต้นกระเทียมลงครับเทิงหัวเทิงใบมัน คลุกให้มันมีกลิ่นจักหน่อยก่อนครับ กระเทียมสดนี่ แซ่บกว่ากระเทียมแห้งครับแล้วแต่คนมัก ครับ ก็เอาเส้นมะละกอลงไป มีถั่วพร้อม เพิ่มปริมาณ ก็บีบบักกอก มะนาวครับ ชิ้นหนึ่งก่อน ปลาแซ่บนัวเรามาแล้วครับทีเด็ด อายิโนะโมะโต๊ะนิดนึงครับ ผงวิเศษ ใส่หลายก็สิเค็มครับเน้นปลาแดกบ่เน้นน้ำปลา นี่ครับแซ่บนำ ใบกระเทียมนี่ กินกับต้มจับฉ่ายครับมื้อนี้ กับทอดไข่นำ ขาดบ่ได้ครับตำบักหุ่ง อยากให้มีทุกคาบเลยครับ กับหยังก็แซ่บ ชิมเบิ่งครับ พ่อกับแม่ไปตลาดแล้ว นัวครับ เวลากินกันแล้วครับ ครับ ต้มจับฉ่าย เป็นคำว่ายิ่งตุ๋น หลายมื้อแฮ่งแซ่บครับ ลองเบิ่ง ข้าวเจ้าครับข้าวเหนียวก็มีครับ ซิมข้าวเจ้าก่อน เข้มข้นขึ้นครับ ครับ บ่ต้องใส่พริกน้ำปลาให้เขาก่อน แต่มีทอดไข่ครับ ต้มหอย ตำบักหุ่งครับ สุดยอดอยู่แล้ว ตำเองครับ แบบนัวๆ ขอบคุณพร้อม สุดยอดมากครับมื้อนี้ นี่ต้มหอยครับ ครับ หอยขั่ว ลืมต้มจับฉ่ายทอดไข่ไปเลย ข้าวเหนียวก็มีครับ สุดยอด อันนี้ก็สุดยอดครับ จับฉ่าย น้ำมันร้อน ตักจากหม้อใหม่ๆ สุดยอด ทอดไข่ ตำบักหุ่ง แค่นี้ก็หรูแล้วครับ ส้มตำครับ ไข่เจียว ผักกาดกระจ่อนหรือว่ากวางตุ้งครับ แล้วผักกาดดอก เป็นได้เบิด สดมาก ทอดไข่นี่ก็ใส่พริก แซ่บๆครับ ต้มจับฉ่ายนี่ต้มแต่ผักก็แซ่บ เพราะพ่อแม่ตักไปกิน2ถ้วยแล้วครับ เนื้อหมูจากเบิดแล้ว แต่เหลือเยอะอยู่ เนื้อยังเยอะอยู่ หมูทอดไข่ครับ แซ่บเข้ากันครับต้มยำฉ่ายกับตำบักหุ่ง เอาพี่ ตำบักหุ่งทอดไข่สุดยอดมากครับ ขอบคุณครับคือต้มหอย สดเอาเลยไปขึ้น แบบ
หลุมแล้วดูหลุมแล้วดู
สร้างสรรค์เบิดแล้ว ก็แซ่บมากครับต้มจับฉ่าย
เอาลงไป ใช้ตัวเดิม ต้องเต็มมือ แยะ
ลูกเด็ดกันเนี่ยนะครับ กับหุงแผ่น ต้นกระเทียมใบกระเทียมสดๆ แซ่บมากครับ
โอ้ย
ให้กับตำบักหุ่งนี่ครับ
ลำบากตั้งผู้เดียว
ยอด
ว่าแล้วนี่ ตั้งกะชี้อยู่แล้วนี่ตั้ง แล้วกันได้โจเขาหมู
เฮ้ยครับเจอแม่คลิปหน้าครับผม อยู่มิสระครับผม